สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิปแรนดอมนะคะ ถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นก็เป็นบุญสัมพันธ์ กับอาจารย์และก็กับไพ่และก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่ง เทวดาที่คุ้มครองตัวท่านนะ ได้หนุนนำให้ท่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ถ้าเจออะไรดีๆ ให้กดรับ กดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจออกไปเพื่อเป็นการเปิดดวงคุณและเป็นค่าครูของอาจารย์นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะสับไพ่เพื่อเปิดดวงของท่านนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับดวงของท่านค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ ประตูเปิดแสงสว่าง สาดแสงเข้ามา แปลว่าทางสว่างละในการเดิน การขยับไปข้างหน้าของชีวิต การมีโอกาสดีๆในเรื่องของงานนะคะ ไพ่อัศวินไม้ ว้าว ดีมากเลยค่ะ Wheel of Fortune กงล้อมหาสมบัติ โชคลาภความร่ำรวยค่ะ ตำแหน่ง เดทเป็นตำแหน่งคนรัก คนรักที่อาจจะไม่เข้าใจการนิ่งๆนะคะ ไพ่ราชินีถ้วยอาจจะมีความ โกรธเคืองอะไรกันอยู่เหมือนกัน ไพ่ The Chariot หรือแปลว่าถ้าดีนะ ท่านกับเขาอยู่คนละจังหวัดละคนละประเทศ แต่นั่นแหละค่ะ ราชินีถ้วยกับราชาถ้วยอยู่ไพ่พื้นฐานดวงชะตา แสดงว่าท่านกับเขาเป็นคู่กัน แม้จะมีปัญหาขัดแย้ง ม้าสองตัวนี่หันหน้าออกจากกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นประเด็นอยู่นะคะ อาจารย์ขอปรับ โอเค ไพ่ใบถัดไปค่ะ ไพ่เจ็ดไม้นะคะ แปลว่าการ ต่อสู้การช่วงชิง The Hermit ความรู้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร พ่อปู่ฤาษีพ่อปู่พญานาคนะคะกำลังเปิดทางให้ท่าน จริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเยอะมากเลย The Magician เทพฟ้าดินนะคะ เทพฟ้าดินชีกงนะคะ พระพิฆเนศ กำลังจะประทานโชคลาภให้กับท่าน ใครเห็น คลิปนี้ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆค่ะ Page of Swords ลูกน้องบริวาร เด็กถือถ้วย ไพ่ดีมากเลยค่ะ ลูกน้องบริวารดีนะคะ ท่านจะมีลูกน้องบริวารที่ดีที่คอยช่วยเหลือ ในเรื่องของงาน ท่านจะไม่ขาดแคลนเรื่องของลูกน้อง ลูกน้องจะซื่อสัตย์นะคะ จะซื่อสัตย์กับท่านมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องงานบอกเลยว่า ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าไปนะคะไพ่เดท ตอนนี้เขาเริ่มจะกลับมา ที่จะสั่งซื้อสินค้าท่านจะได้ยอดใหญ่ๆได้เงินเข้ากระเป๋าก้อนใหญ่ๆอย่างแน่นอนกงล้อมหาสมบัตินั่นเอง หรือแม้กระทั่งต้องพูดว่าความรักที่ ไม่เข้าใจกันกงล้อคือการ return The Magician The Hermit จะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่แสงสว่างนั่นแหละนะคะคือการเปิดทาง ให้ท่านแล้วนะคะในเรื่องของความรักเขาเป็นคู่ ตั้งแต่อดีตชาติก็ได้สำหรับท่านนะส่วนใครโสด รอคนเข้ามานะคะ ท่านจะเจอ อาจจะเป็นชาวกรกฎ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพุธ ชาวราศีกันชาวราศีมีน หรือแม้กระทั่งชาวธาตุน้ำนะคะที่เห็นเนี่ยใครที่โสดนะ คนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคู่แท้ของท่านท่านเปิดใจคุยได้นะคะสำหรับเรื่องของความรัก ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของความรักที่ไพ่ขึ้นกงล้อ The Magician นะคะThe Hermit นี่แหละค่ะคือ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ท่านแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดวงท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆในไพ่ บอกวิธีการเสริมดวง หนุนดวงของท่านนะคะ หมั่นไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บริจาค โลงศพ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะเนี่ยไพ่จะบอกเลยเรื่องของสัตว์ใหญ่นะคะท่านทำไปบริจาคโลงศพเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนพรรษาหรือหลอดไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ค่ะตามวัดตามวาจะใช้หรือหนังสือสวดมนต์ก็ได้เป็นการเปิดดวงท่านและอย่าลืมไปจุดธูปปักกลางแจ้งนะคะกรวดน้ำแล้วจุดธูปปักกลางแจ้งขอพลังงานโชคลาภ นะเพื่อท่านจะมีโชคลาภเข้ามาแต่ที่จริงแล้วดวงก็ขึ้นนะ หมายเลขที่เด่นๆในดวงของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น710 19 13ก็ถือว่าเด่นในดวงท่านนะคะนี่ก็คือพลังงานที่อาจารย์อ่านได้นะคะก็หวังว่าทุกท่านที่เห็นคลิปนี้จะมีความสุขสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ